วันนี้เดินทางด้วยสายการบินเอ่อเอ่อโทษทีนะ รถทัวร์นะครับเอ่อระหว่างประเทศนะครับ รถโดยสารระหว่างประเทศนะครับจากวิ่งจากอุบล จนถึงเมืองปากเซนะครับ ค่าโดยสารก็สองร้อยนะครับ รถออกเวลาประมาณ เก้าโมงสามสิบนาทีนะครับ ก็วิ่งไปจนถึงตลาดดาวเรือง ของ เมืองปากเซแขวงจำปาสักนะครับ ผมก็จะ ไปพักค้างแรมที่นั่นหนึ่งคืนนะครับแล้วก็พาเพื่อนๆ ไปชมความงดงามของ ภูสะเหลากันนะครับ แล้วไปมองเมืองปากเซ บนยอดภูสะเหลานะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ติดตามNOINA Studioไปพร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อนๆ ครับตอนนี้ผมก็ ข้ามมาอยู่ที่ฝั่งลาวแล้วนะครับตอนนี้ กำลังจะเดินไปสแตมป์ ที่ด่านตมของฝั่งลาวนะครับ แล้วก็กลับขึ้นรถโดยสาร เพื่อเดินทางต่อไปยัง เมืองปากเซ แขวงจำปาสักนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปแลกเงินกีบอยู่นะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ ผมก็ เดินทางมาถึง ตรงบริเวณสะพาน เอ่อ ลาวญี่ปุ่นนะครับ ใช่ไหม <laughs> สะพานลาวญี่ปุ่นเนาะ คือ จะข้ามฟาก เอ่อจะวิ่งข้ามแม่น้ำโขงนะครับไปยังเมืองปากเซนะฮะ และที่เห็นอยู่นี่ก็คือสภาพ ทั่วๆไปของ บริเวณ สะพาน ลาวญี่ปุ่นนะฮะเขาเรียกว่าลาวญี่ปุ่นหรือเปล่า นะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นร้านอาหารนะครับเพื่อนๆอาจจะมืดหน่อย เอาละครับรถก็เคลื่อนไปแล้วนะครับกำลังจะ วิ่งข้ามสะพานนะครับเพื่อนๆ ภูภูเขาที่เห็นอยู่นั้นก็คือ ภูเอ่อ น่าจะเป็นภูภูสะเหลานะฮะ นี่นะฮะ คือภูภูสะเหลาที่เราจะไปพิชิตกันในวัน พรุ่งนี้นะครับ หรือไม่แน่อาจจะเป็นวันนี้นะครับ ต้องหาอะไรกินก่อนนะครับตอนนี้ เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ เอาละครับตอนนี้รถก็กำลังจะเคลื่อน ขึ้นสะพานแล้วนะครับเพื่อน
โอ้ยยังพันหอดสะพานก็พอ
ๆยังไม่ถึงเหรอ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู ริมหน้าต่าง ของรถทัวร์นะฮะว่า สภาพ บรรยากาศสวยงามขนาดไหนนะครับ ภูเขาที่ผมมองเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ บนยอดจะมีเมฆขาวๆ ปกคลุมอยู่นะครับเพื่อนๆสวยมากนะครับเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าไม่ทราบนะ นะครับและนี่คือสภาพ ธรรมชาติ บริเวณ เมืองปากเซนะครับแขวงจำปาสักนะครับ ผมนั่งอยู่บนรถทัวร์เนี่ย รู้สึกได้เลยนะครับถึงความสดชื่นนะครับ แค่เห็นด้วยลูกตานะครับก็ รู้สึกว่า สบายนะครับถ้าได้ไปสัมผัสจริงๆนั้น จะขนาดไหนนะครับ ก็ติดตาม พวกเรา NOINA STUDIOS ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะไปพิชิตภูสะเหลากันนะครับ จะขึ้นไปชมความงดงามข้างบนนะฮะ ว่าจะ สวยสดงดงามขนาดไหนมองลงมา จาก ยอดภูสะเหลานะครับจะเห็นเมืองปากเซทั้งเมืองเลยนะครับ ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศ ริมข้างทางไปเรื่อยๆก่อนนะครับเพื่อนๆรถที่รถทัวร์วันนี้คันนี้ก็จะวิ่งไปจอดที่ตลาดดาวเรืองนะครับ พอหลังจากนั้นผมก็จะหาอะไรกินกันก่อน ก็เดี๋ยว หายหิวแล้วค่อยว่ากันอีกค่อยค่อยว่ากันใหม่นะฮะ
นี่นี่ขึ้นภูสะเหลา สะเหลา
เนี่ยนะครับคือทางขึ้นภูสะเหลานะครับเพื่อนๆที่มองเห็นอยู่นู่นนะฮะนู่นนะครับนี่นะฮะคือทางขึ้นภูสะเหลานะครับ เดี๋ยวไม่อาจจะเป็นเย็นนี้หรือเช้าพรุ่งนี้นะ เราจะมาพิชิตกัน ครับเพื่อนๆนะครับและนี่ก็คือแม่น้ำโขงนะครับ ก็คือเอ่อนี่คือสะพาน ไทยเอ่อลาวญี่ปุ่นนะฮะ นี่คือ ที่คนลาวเขาเรียกว่าขัวนะฮะ รถก็กำลังวิ่งข้ามไปยังเมืองปากเซนะครับ ความกว้างของแม่น้ำโขงนี่ก็ น่าจะร่วมๆหนึ่งกิโลเมตรได้นะครับ
สองสองกิโลเมตร
สองกิโลเมตรเหรอ ประมาณสองกิโลเมตร น้ำสีของแม่น้ำโขงนะครับตอนนี้ ขุ่นนะฮะมองเป็นสี สีขุ่นสีแดงแล้วนะครับเพราะว่า น้ำน้ำใหม่ กำลังไหลลงแม่น้ำโขงนะครับก็เลยกลายเป็นสีแดงนะฮะเพราะช่วงที่ผมมานี่ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ปลายเดือนมิถุนายน
ดีเด็กๆอัน อยู่ดารา ทำมาเลยเข้าไปห้องนอนในนี้หาอาหาร แอน
เอาละครับตอนนี้ก็ข้ามมาถึงฝั่ง เมืองปากเซเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ารถ
จำปาสักแฟนโฮเทล ตัวนี้ตลาดดาวเรือง มีบริษัทดาวเรือง กลุ่มบริษัทดาวเรือง
ครับถ้ารถจอดแล้วเราก็คงจะต้องไปหาอะไรกินก่อนนะครับ
เขาจอด คนจอดรถเชือก
แล้วเราก็จะค่อย
ตลาดดาวเรือง
หาที่พัก หาที่พักก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยว เราจะมาพิชิตภูสะเหลากันนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบ จะจะบ่ายโมงแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ก็คือบริเวณ ตลาดดาวเรืองนะครับ หรือคนลาวเขาจะออกเสียงเป็นดาวดาวเฮืองนะครับ ครับเพื่อนๆยังไงยังไงก็ ขอกินข้าวก่อนนะครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ผมก็มากินเฝอที่ ร้านแถวๆตลาดดาวเรืองนี่แหละนะครับเป็นร้านขายเฝอนะฮะ ตอนนี้ก็ ลองท้องด้วย กล้วยแขกไปก่อนนะครับ เพราะว่า หิวมาก ซื้อกล้วยแขกข้างทางมาครับ ถุงละห้าพัน กีบนะฮะ ยี่สิบบาทครับ
เงินยี่สิบบาท
ครับเพื่อนๆนี่คือ ชามเฝอนะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับเบ้อเร่อเลยครับ ไม่รู้ว่าชามเท่าไหร่ อ้าวผมเปลี่ยน สลับเลนยังไงวะเนี่ย ครับแล้วนี่ก็คือเฝอไก่นะครับหรือว่า ก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับเพื่อนๆ ชามใหญ่ น่ากินทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามา ลงมือกินกันเลยดีกว่า ว่าจะเป็นยังไง จะอร่อยไหม น้ำตาลหน่อยนะครับ เพื่อความหวาน ผมเป็นคนชอบหวาน ใส่น้ำตาลเยอะๆ และนี่ก็เป็น ผักเครื่องเคียงนะครับเพื่อนๆ หลายอย่าง
ลาบมันได้นั่ง ลาบต้ม ลาบคือนั่น
เยี่ยม ชัดแจ๋วเลย เดี๋ยวขออนุญาตกลับ เรียนกันนะครับ เอาละครับ ได้เวลาลงมือทาน นี่เลยครับเฝอ ชามเบลอเลยครับ
นี่มี
กลมๆหน่อยนะครับเพื่อนๆจะได้เห็น เห็นหน้าผมเห็นชามเฝอก็พอนะฮะ
บ่เซฟกล้อง บ่ได้สั่ง
เยี่ยมครับ รสชาติ <coughs> ใช้ได้ครับ อร่อยทีเดียว มี มะเขือเทศเลย เทศได้ใจ ภูคาวเหรอ นี่มัน นี่คือต้น ภูคาวนะครับเพื่อนๆที่เมืองไทยเรียกภูคาวครับ ที่นี่เขาเรียกอะไรไม่รู้ แต่นี่คือต้นภูคาวครับ กินเข้าไปแล้วจะได้กลิ่นภูคาวขึ้นจมูก ถ้าไม่มีฟันก็จะใส่กระดูกให้ วางนี่แหละอืม ยอดครับเพื่อน เดี๋ยวกินเฝอเสร็จเราก็ค่อยไปเดิน เที่ยวกันนะครับ ตอนนี้ขอปิดกล้องขออนุญาตกิน เฝอให้เสร็จก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันครับ